สวัสดีครับ วันนี้ชวินจะมาแกงผักแว่นนะครับ แกงผักแว่นนา ใส่ปลาช่อนปลาดุกนานะครับ ปลาช่อนชวินไปยกยอมาได้นะครับ พริกแกงก็มี กระเทียมหอมแดงกะปิ แล้วก็พริกหนุ่มนะครับ หรือจะใช้พริกขี้หนูก็ได้นะครับ ใส่ไว้ในน้ำแกงเลย ตั้งน้ำเดือดใส่ ตะไคร้ลงไปด้วยนะครับ กันคาวนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ก็ใส่ปลาลงไปก่อนนะครับ ใส่ปลาลงไปก่อนเลย เทใส่เลยนะครับ ไม่ต้องคนนะครับ เดี๋ยวจะคาว เดี๋ยวรอปลาสุกแล้วก็ใส่ผักแว่นทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผักที่สุกเร็วมาก แป๊บเดียวก็สุกนะครับ รอปลาสุกแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อปลาสุกแล้ว เดี๋ยวใส่ผักแว่นลงไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่ง ใช้มือ ขยำลงไปเลย แล้วก็ปิดฝา ไปแป๊บหนึ่งนะครับ รอผักแว่นสุกแป๊บหนึ่ง เปิดฝาดูแป๊บหนึ่งนะครับ ผักแว่นสุกแล้ว แป๊บเดียวก็สุกนะครับ ผักแว่น คนคนคน โอเค ชิมแล้วก็ปรุงรสนะครับ เค็ม พอดียัง อะไรยังก็ แล้วแต่ใจชอบนะครับ รสดีนิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย โอเคนะครับ อร่อยแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ ง่ายๆนะครับ แกงบ้านๆ ผักก็เก็บเอาตาม ทุ่งนา เสร็จแล้วนะครับ แกงผักแว่น ใส่ปลาดุกนาปลาช่อนนะครับ กับข้าวบ้านๆนะครับ แกงผักแว่นใส่ปลาดุก แอนพริกใส่ให้หน่อยหนึ่งจีพริกกับนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ กดติดตามให้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชวินยองนะครับ ชวินขอบคุณจันนักนะครับ ที่คอยให้กำลังใจชวินมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหนักๆนะครับ แล้วปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ